รัฐบาลก็ออกแถลงการณ์ขอให้คนไทยทุกคนจับมือร่วมกันนะฮะฝ่าวิกฤตของประเทศไปนะฮะแล้วก็ท่านก็ได้ออกว่าแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งด้วยนะครับต่อเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะชายแดนไทยกัมพูชานี่แหละการเสียชีวิตการสูญเสียไม่อยากจะให้เกิดขึ้นเลยนะครับคุณผู้ฟังครับต่อครอบครัวของผู้สูญเสียในเรื่องของเหตุปะทะ นะครับมีการอนุมัติเงินเยียวยาทหารอย่างที่เรา เล่าให้ฟังไปแล้วเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
ค่ะใช่ก็คือหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้
ครับ
นะซึ่งทางรัฐบาลก็มีการออกแถลงการณ์ที่คุณเอกพงศ์บอกไปว่าขอให้คนไทยทุกคนเนี่ยนะจับมือร่วมกันที่จะฝ่า2วิกฤตไปสำหรับ2วิกฤตของประเทศไทยณขณะนี้นะคะได้ออกแถลงการณ์ค่ะโดยทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ท่านได้ออกมาอ่านแถลงการของรัฐบาลนะคะที่จะก้าวผ่าน2วิกฤตไปเดินหน้าไปด้วยกันนะคะท่านบอกว่าในห้วงเวลาที่ผ่านมาประเทศไทยค่ะได้ก้าวผ่านสถานการณ์สำคัญ2ประการที่ท้าทายและส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจของประเทศทั้งการเผชิญกับสถานการณ์ความรุนแรงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมารัฐบาลได้อดทนอดกลั้นต่อการยั่วยุการนำเสนอข่าวปลอมที่ทำลายความไม่ไว้วางใจทั้งภายในประเทศและต่างประเทศที่สำคัญรัฐบาลยึดมั่นในการเลือกใช้แนวทางสันติวิธีภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศและตามหลักมนุษยธรรมมาโดยตลอดรัฐบาลจำเป็นต้องดำเนินมาตรการตอบโต้โดยทันทีทั้งทางด้านของการทหารการข่าวและการต่างประเทศอย่างรอบด้านและเด็ดขาดเพื่อปกป้องอธิปไตยขณะนี้เหตุการณ์ปะทะบริเวณชายแดนได้สิ้นสุดลงแล้วเบื้องต้นและได้เริ่มเข้าสู่การเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหานี้ร่วมกันผ่านการประชุม GBC ตามหลักสันติวิธีซึ่งประเทศไทยก็ได้ยึดมั่นมาโดยตลอดค่ะรัฐบาลขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักของครอบครัวทุกๆครอบครัวและประชาชนทุกท่านในจังหวัดชายแดนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ซึ่งแม้ว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นจะประเมินเป็นมูลค่ามิได้แต่รัฐบาลจะขอผนึกกำลังทุกภาคส่วนเพื่อชดเชยความสูญเสียต่อชีวิตทรัพย์สินและรายได้ของประชาชนทุกคนที่ได้รับผลกระทบโดยคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติอนุมัติเงินเยียวยาให้แก่ครอบครัวทหารที่เสียชีวิตรวมรายละ10ล้านบาทและครอบครัวประชาชนที่เสียชีวิตรวมรายละ8ล้านบาทพร้อมทั้งได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและวิเคราะห์ข่าวในสื่อสังคมออนไลน์ด้วยนะคะเพื่อที่จะช่วยกันปกป้องเรื่องของข่าวปลอมที่มุ่งหมายจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนสำหรับสถานการณ์สำคัญอีกหนึ่งประกาศนะคะที่ไทยต้องจับมือร่วมกันฟันฝ่ากับ2ธุรกิจภายในประเทศ อีกหนึ่งความสำคัญก็คือไทยค่ะต้องประสบกับมาตรการภาษีการค้าจากสหรัฐ ซึ่งรัฐบาลก็ขอยืนยันได้ค่ะว่าดำเนินการในเรื่องดังกล่าวนั้นมาอย่างรอบคอบและต่อเนื่องโดยยึดมั่นผลประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญ การที่ทางสหรัฐอเมริกาได้ประกาศอัตราภาษีของไทยที่ร้อยละ 19 จึงสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามและผลการทำงานอย่างใกล้ชิดของรัฐบาล ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนทั้งภาครัฐภาคเอกชน ขณะนี้ถึงเวลาที่คนไทยทุกคนต้องจับมือร่วมกัน มองตรงไปยังโอกาสและความท้าทายข้างหน้าเพื่อเริ่มก้าวเดินไปสู่จุดหมายเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือการสร้างประเทศไทยที่มีความสงบร่มเย็น เพื่อ ประชาชนทุกคนได้อยู่ดีมีสุขโดยเร็วค่ะ
ครับ